ทุกคนคะวันนี้โอ่งนะคะ <laughs> โอ่งก็อยู่โครงการหรูนะคะ ฟ้าปิยรมย์เฟส 11 โซนเนสโต้นะคะ บ้านอยู่ซอยย่อย 5 เข้ามาวงเวียนแรกวนเจอเลยนะคะทุกคน นี่เลยบ้านอยู่ ซ้ายมือของตุ่มหลังสีขาวๆนะคะ ทุกคนสวยๆเลย บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้นะ กี่ตารางวา 57 ตารางวา มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แถมเฟอร์ แถมแอร์ให้ด้วย เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเลยค่ะทุกคน เข้ามาสิ่งแรกที่เราเจอเลย open โล่งๆ รับลมเย็นๆ จอดรถได้ 2 คันก็พอค่ะ นะ ถ้าต่อท้ายก็ได้ 2-3 คันนะคะ ด้านหน้าเขาทำเป็นสนามหญ้า หญ้าจริงนะคะทุกคน เดี๋ยวไม่เดินเหยียบเขาดีกว่า สงสารเขานะคะ นี่เลยหญ้าจริง ส่วนด้านนี้เขาโรยหินเกล็ดทางเดิน อันนี้คล้ายๆใคร คล้ายๆโอ่งเลยไหมคะ <laughs> คล้ายโอ่งเลยไหมคะทุกคนกับต้นไม้นะคะ ตัวนี้เป็นพื้นดินโรยหินเกล็ดสามารถปลูก มาตามมาเลยค่ะ ตากล้อง วันนี้น้องอึ่งบินนะคะ วันนี้มากับน้องอึ่งบินค่ะ ด้านข้างเขาเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ เดินเข้ามาจนถึงด้านหลังเลย เดินได้รอบบ้านนะคะ หลังนี้หน้าไม่ชิดหลังไม่ชนนะคะ เพื่อนๆ นี่เลยนะคะ เนาะด้านหลังนะคะ มีก๊อกน้ำมีอะไรให้ด้วย <laughs> ไปทุกคน ตามมาเลยจ้า น้องอึ่งบินตามพี่โอ่งให้ทันนะ เดี๋ยวพามาดูด้านในกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเลยนะคะเพื่อนๆ ว้าว สวยๆเลย เข้ามาข้างในลมพัดโกรกเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เรามีประตูหน้าประตูข้างให้หน้าต่างนะคะ เข้ามาก็นี่เลย living area นะคะ ทุกคน living area สิ่งแรกที่เราจะเจอ โซฟาเบดนะคะทุกคน หลังนี้เขาตกแต่งติดผ้าม่านพร้อมเฟอร์ พร้อมแอร์ให้นะคะทุกคนนะ นี่เลย แล้วก็ built-in ชุดวางทีวี ทีวีนี่ก็ให้ไปเลยนะคะ ตามที่ทุกคนเห็นเลย เป็น built-in นะคะทุกคนนี่เลยนะคะ ตรงนี้ก็ลิ้นชักอเนกประสงค์วางของได้นะคะเพื่อนๆ นี่เลย 1 2 3 4 5 6 7 นู่นแหละ อ่ะ ทุกคนนับเอานะคะ <laughs> แล้วก็มาดูโซนโต๊ะทานข้าวเขา น่ารักน่ารัก modern นะคะ สี่ที่นั่งโต๊ะหินอ่อนเนาะเพื่อนๆเนาะโคมไฟสวยๆเลย เขายังมีครัวอังกฤษให้นะคะทุกคนนี่เลย ครัวอังกฤษ built-in ให้เรียบร้อยนะคะทุกคน มี hood มีเครื่องอุ่นร้อนอุ่นนี่นะคะ ตรงนี้เครื่องอุ่นร้อนแล้วก็ hood ดูดควัน hood ดูดอากาศก็พร้อมใช้งานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนที่ใช้งานยังไงเอ่ย
เป็นเตาไฟฟ้า ของตัวจริงแล้วก็จะใช้เป็นค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนวางของเครื่องครัวอเนกประสงค์ได้หมดเลย ข้างล่างก็วางได้นะคะ ทุกคนนะ นี่เลยนะคะ และยังมีประตู connect ออกด้านข้างนะคะทุกคนนี่เลย เนาะรับลมเย็นๆป้ายทุกคนมาดูห้องครัวที่2กันครัวไทยนี่ครัวอังกฤษนะคะทุกคนนะตรงนี้นะคะหัวของแก๊ส2หูดูดควันหูดูดอากาศ1นี่ก็ใช้งานง่ายถนัด <laughs> ใช้งานได้นะคะทุกคนถนัดเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะแล้วไม่ก็ปิดนะคะทุกคนและยังมีประตู connect ออกด้านหลังเดินได้รอบบ้านนะทุกคนนะ วางเครื่องซักผ้ามุมนี้เลยนะคะตรงนี้ก็วางได้มีปลั๊กให้เนาะ ไปค่ะปั๊มน้ำแทงน้ำก็อยู่ทางนี้ด้านนี้ก็โรยหินเกล็ดทางเดินนะคะเป็นพื้นดินเมื่อกี้เนาะ ประมาณนี้เลย ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปดู ห้องน้ำกันต่อนะคะทุกคนลืมบอกไปพื้นเขาปู SPC ลายก้างปลานะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะทุกคน SPC นะคะถัดมาดูห้องน้ำกันต่อจ้า ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เลยทุกคนนะตกแต่งเป็นสีไว้นะคะสวยๆเลยกระเบื้องเขา rain shower นะคะกระจก ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ไป นะคะ ตามมาดูชั้น2ก่อนไปดูชั้น2ก็แวะห้องเก็บของกันหน่อยแล้วห้องเก็บของใต้บันไดนะคะทุกคน
ปูกระเบื้องให้
ปู SPC ให้เนาะ
SPC เหมือนกัน
นะคะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กัน ตามมาเลยจ้า บันไดแข็งแรงนะคะ ขึ้นมาก็เจอผ้าม่านก่อนเลยโถงเซียฮอบันไดนะคะทุกคนเนาะ สวยหน่อยจ้าบันไดพร้อมผ้าม่านยาวนะคะทุกคนเนาะ
ไปอวกาศ
โคมไฟอวกาศมาทุกคนมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะตอนนี้เราอยู่ชั้น2ชั้น2มี3ห้องนอน2ห้องน้ำห้องนอนแรกที่ตุ่มยืนอยู่ ที่โอ่งยืนอยู่นะคะทุกคนเป็นห้องนอน master กว้างๆมีระเบียง terrace รับลมเย็นๆด้านหน้าออกมาตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่าเพื่อนๆ <laughs> นี่เลยค่ะ รับลมเย็นๆด้านหน้านะคะเห็นวิวเพื่อนบ้านได้ชัดเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลย ท่านไหนสนใจกลิ้งเข้ามาหาโอ่งเลยนะคะเพื่อนๆอยากให้เข้ามาชมบ้านกับโอ่งเร็วๆจังเลยบ้านสวยมากๆเลยนะคะทุกคน กว้างๆปู SPC และยังมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะทุกคนมา ห้องน้ำส่วนตัวนี้เลยกว้างนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ กว้างมากนะคะขึ้น block shelf วางสบู่ยาสีฟันนะคะชุดกระจกอ่างล้างมือ rain shower นะคะทุกคนเนาะไปค่ะเพื่อนๆตามมาดู โซนตรงกลางห้องน้ำใช้ส่วนรวมนะคะเพื่อนๆนี่เลย กว้างเหมือนกันนะคะทุกคน กว้างมาก นะคะ สวยเลย ถัดมาห้องนอนที่2ห้องนอนที่2อยู่ด้านหลังเขาแถมแอร์ให้นะคะตรงนี้เป็นแอร์ตามสภาพนะคะเพื่อนๆแล้วก็ม่านมูลี่นะคะ กันแสง บ้านก็จะเย็นนะคะทุกคนเนาะ หน้าต่าง2บานเลยนะคะทุกคนและยังมีประตู connect เข้าห้องน้ำด้วยนะ ก๊อกก๊อกก๊อก นี่เลยนะคะเพื่อนๆป้ายสุดท้ายแล้วห้องนอนที่3ห้องนอนที่3ก็อยู่ตรงนี้ด้านหลังนะคะ ข้างในเขาจะทาออกเป็นโทนสีครีมนะคะเพื่อนๆผนังภายในตัวอาคารเขานะคะ ออกเน้นเป็นครีมขาวๆนะคะทั้งภายนอกและภายในนะคะมีหน้าต่าง2จุดรับลมเย็นๆนะคะเพื่อนๆก็วันนี้โอ่งขอฝากบ้านฟ้าปิยรมย์นะคะลำลูกกาคลอง 6ไว้ด้วยนะ เฟส 11 โซนเนสโต้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่57 ตารางวา3ห้องนอน3ห้องน้ำจอดรถในบ้านได้ 2-3 คันมีพื้นที่บริเวณเดินได้รอบบ้านรับลมเย็นๆหันหน้าทางทิศใต้นะสำหรับวันนี้โอ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย มุมนี้นะคะทุกคนสวยๆเลยนะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ยบรรยากาศโดยรอบซ้ายขวานะคะ อยู่ต้นโครงการนะคะทุกคนขณะนี้เวลา 11 นาฬิกานะคะทุกคน เป็นระเบียงกว้างๆเนาะอ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยเร็ว ให้อึ่งบินพาไปดูข้างหลังหน่อยเร็วๆ ท่านผู้ชมรออยู่ค่ะเร็วท่านผู้ชมรออยู่นะคะ ฟิลก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะ คะเพื่อนๆนะ นะคะ หน้าไม่ชิดหลังไม่ชนนะคะเพื่อนๆเนาะ กว้างๆเลยนะคะ บรรยากาศสวยๆพร้อมอยู่เลยนะคะหลังนี้ทุกคน